เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนะ Chichannel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีแอปดีๆมานำเสนอนะสำหรับใครที่เล่นเกมแล้วเปิดไมค์คุยกับเพื่อน หรือว่าคุยกับเพื่อนในเกมนะครับผมแล้วเสียงมัน drop นะครับผมก็คือเราเปิดไมค์ใช่ไหมปกติเนี่ยเสียงมันจะแบบว่าเออเราได้ยินชัดนะครับผมแต่ว่าพอเราเปิดไมค์ปุ๊บนะครับผมสำหรับ iOS นะเสียงในเกมมันจะ drop นะครับผมก็คือเสียงมันจะลดลงนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้ฟังเสียงศัตรูยากมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมผมมีแอปดีๆนะครับผมที่สามารถแก้ตรงนี้ได้นะครับผมก็คือแอป N-Track นะครับผมก็คือใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะสำหรับใครที่มีปัญหานะแต่ส่วนมากจะมาจาก iOS นะครับผมก็เราเข้าไปเลยนะแอป N-Track เห็นไหมเพื่อนๆอ่าเรากดเข้าไปนะครับผม พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะเขียนว่า Use Free Edition นะครับผม ให้เรากดอันนี้นะ อันซ้ายมือนะครับผมกดไปเลย อ่าจากนั้นนะครับผม ให้เรากด สาม ขีดนะ เห็นไหมสามขีดตรงขวามือล่างนะครับผม กดขึ้นมานะครับผม แล้วมันจะมีคำว่า setting นะครับผม หรือตั้งค่านั่นเองนะครับผม กดเข้าไปนะ อ่า พอกดเข้ามาหน้านี้นะครับผม เห็นไหมว่ามันจะมีอ่าคำมากมายนะครับผม ให้เรา อุ๊ย แป๊บนึงนะ ผมกดผิด อ่า ให้เรานะครับผมมา อ่า ไล่ตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผม อันที่เจ็ดนะครับผม เขียนว่า background audio นะครับผม ก็ให้กดติ๊กไปอย่างนี้นะครับผม อ่า ให้มันเป็นขึ้นสีเขียวนะ แล้วก็ อันที่เจ็ดนะครับผม นับลงมาอีกสามนะครับผม ก็หนึ่ง สอง สาม อ่า ให้เรากดติ๊กตรงนี้ไปนะครับผม อ่า ให้เรากดติ๊กสีเขียวนะครับผม สองปุ่มนี้นะ ปุ่มอื่นไม่ต้องไปยุ่งนะครับผม พอกดไปแล้วนะครับผม เรากด apply นะครับผม นี่ อันนี้มันเหมือนแบบว่าผมอัดหน้าจออยู่นะ มันก็เลยน่าจะ อ่า setting ให้แล้วนะครับผม ก็ โอเค ก็จากนั้นนะครับผมเราเข้าเกมเลยนะ โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วิธีใช้นะครับผม ก็คือ อ่า ก่อนอื่นนะครับผม ให้เราปัดแอปไอตัว N-Track นะครับผม ทิ้งไปก่อนนะ ให้มันเหลือแต่ อ่า ทางด้านของ pubg New State นะ พอเราเข้าเกมมานะผม เรา อ่า หาเพื่อนอะไรเรียบร้อยนะผม สมมุติว่าเราเข้าไปหน้าล็อบบี้ของเกมแล้วนะ ให้เรากดเปิดไมค์ไว้นะผม ไม่น่างงนะ ให้เราเปิดกดเปิดไมค์เอาไว้นะผม จากนั้นนะผม เรากด อ่า หน้าจอ home ออกมานะ อ่า เราเข้ามาที่แอป แอปนะผม N-Track นะ ปึ๊บ เรากดเข้าไปนะ นี่ แล้วเราก็กด Use Free Edition นะครับผม แค่นี้นะครับผม แค่นี้จริงๆ แล้วเราก็กดหน้าจอ Home เข้าไปนะครับผม แล้วเราก็เข้าไปสู่เกมนะ แค่นี้นะครับผมเราก็จะได้ยินเสียงที่ไม่ drop แล้วนะ ก็แนะนำนะครับผมสำหรับโปรแกรม N T A C นะครับผม ให้เพื่อนๆใส่หูฟังเวลาเล่นเกมนะครับผม เสียงมันจะแตกต่างนะครับผม มันจะต้องใส่หูฟังด้วยนะ เพราะว่าหูฟังเนี่ยมันสำคัญนะครับผมในการเล่นเกมเนาะ ก็หลายๆคนอาจจะใส่อยู่แล้วแหละ หูฟังเนาะ ก็ใส่ไว้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครแบบว่าอยากได้ทริคดีๆนะครับผม ถ้าเกิดผมมีนะ ผมก็จะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆอย่างเร็วที่สุดเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ